สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KRENG Channel อีกแล้วนะฮะผมวันนี้นะฮะก็อยู่กับเจ้า TNT300 ของเรานั่นเองนะฮะผมประเด็นมันมีอยู่ว่าคือล่าสุดเพิ่งเอาไปจอดไว้ที่อู่ให้เขาทำมาให้ใหม่นะฮะ หนึ่งคือน้ำเข้าเครื่องเนาะ
อืม
หนึ่งน้ำเข้าเครื่องสอง คือปั้มติ๊กมีปัญหานะฮะผม มันเกิดจากการที่เราจอดไว้เพื่อนๆคือรถคันนี้มันวิ่งน้อยก็จริงแต่มันเน้นไปทางจอดอะรถห้าปีห้าจะหกปีละเน้นไปทางจอดมันเลยเกิดปัญหาหลายๆอย่างนะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้ นี่ พี่แตมนะฮะเป็นคนเอารถมาส่งให้เราเดี๋ยวเขาจะอธิบายให้เราฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคันนี้บ้างเนาะ
ครับผม อธิบาย ก็คือง่ายๆรถมันจอดนานนะในในตรงนี้เขาเรียกว่าปั๊มน้ำเนี่ยมันจะมีซีลกั้นระหว่างน้ำมันเครื่องกับน้ำซีลพอดีซีลตัวนี้มันรั่วน้ำมันเครื่องกับน้ำมันก็เลยเข้ามาผสมกัน
อืม
ถ้าใครเปลี่ยนซีลเป็นก็ก็เปลี่ยนเปลี่ยนซีลตัวนี้แต่ถ้าเปลี่ยนไม่เป็นก็ต้องยกเพราะทาง ที เอ็น ที เนี่ยรถรุ่นนี้เขา เขาไม่มีอะไร
อ่า
ของของวาล์วปั๊มน้ำตัวนี้คือต้องไปเทียบเอาเองคือเราจะต้องตอกซีลตัวนี้ออกมาเพื่อไปเทียบแต่ถ้าเราไปซื้ออะไรเลยเนี่ยเขาจะให้เรายกตัวมาเลย
อ๋อ
ทั้งที่ใบพัดอะไรไม่เป็นไรเป็นแค่ซีล แล้วพอมันจอดนานไม่มีปัญหาเกี่ยวกับ ปั้มติ๊กใต้ถัง ก็อาการมันก็คือขี่แล้วมัน สะดุด
สะดุด
สะดุดมั่งอะไรมั่งบางทีก็อาจจะไม่สะดุดอยู่ดีขี่ไปกลางทางสะดุดอีกแล้ว ปั้มติ๊กนี่เทียบได้นะแต่ว่าถ้าผมแนะนำเอาตรงรุ่นดีกว่าเพราะว่าแรงแรงดันน้ำมันมันมันไม่เท่ากันแรงบาร์น้ำมันอย่างเวฟเงี้ยมันก็ใส่ได้แต่ว่าถ้ารถลอยตัวอย่างรุ่นนี้มันห้าบาร์แต่เวฟมันแค่สี่บาร์
อ่า อืม
อ่าพอ วิ่งขึ้นเลยร้อยยี่
รอบปลายอะไรอย่างงี้
รอบปลายเงี้ยมันดันน้ำมันไม่ทันรถคันนี้ก็จะวิ่งไม่ได้วิ่งวิ่งไม่ได้เต็มศักยภาพ
อ่า อ๋อ คือเราจริงๆมันก็ใช้ได้แหละแต่อาจจะแบบไม่เต็มร้อยอาจจะแบบเคยวิ่งได้ร้อยสี่สิบอาจจะอยู่ที่ร้อยหนึ่งร้อยยี่อ่า
ใช้ได้ อ่า อ่า อ่าแล้วไม่แน่มันอาจจะทำงานหนักอาจจะพังเร็วเพราะว่าบาร์มันน้อยบางทีเราอัดรถเพราะมันรถค่อนข้างที่จะวิ่งได้เร็วก็หลักๆก็ประมาณเนี้ยหลักๆแต่อย่างอื่นก็อย่างเช่น
อ๋อ
รายการก็ต้องเสียน้ำมันเครื่องไปหกลิตร
อ่าหกลิตรเพราะหนึ่ง
เพราะว่าสามลิตรแรกเราต้องใส่เข้าไปก่อนติดเครื่อง เพื่อปล่อยระบายน้ำที่ว่าน้ำมันเข้าไปในเครื่องเนี่ยอ่าให้มันติดให้มันออกมาให้หมดกับน้ำมันสามลิตรแรกแล้วน้ำมันสามลิตรหลังก็ใส่เป็นน้ำมันขับเคลื่อนธรรมดาปกติแต่ต้องเสียน้ำมันเยอะหน่อย
อืม อืม
เพราะไปล้างน้ำที่มันเข้าไปในเครื่อง
อาการดีกว่าพี่อาการที่แบบ เราจะตรวจเช็คยังไงกับไอ้น้ำเข้าเครื่องเนี่ย
ตรวจเช็คง่ายๆเลยถ้าน้ำเข้าเครื่องหนึ่งเลยมีน้ำหยด น้ำหยดไหลออกตรงปั๊มปั๊มน้ำนี่ด้านล่างด้านด้านด้านล่างเกียร์นี่แล้วก็อันที่สองคือตา
อ่า ตาแมว
ตา ตาแมวที่ดูน้ำมันเครื่องนี่มันจะเป็นสีขุ่นๆปกติดูนี้มันจะใสอ่ะเดี๋ยวดันขึ้น
ตรงนี้นะฮะ
ถ้าน้ำมันเครื่องปกตินี่มันจะใสอย่างนี้
อ่าอ่าใช่ใช่
ใช้ไปนานๆมันก็อาจจะดำกว่านี้หน่อยแต่มันจะไม่ไม่เหมือนแบบว่าน้ำกาแฟถ้าเป็นน้ำกาแฟน้ำอะไรพวกนี้มันจะมีน้ำเข้าไปผสม
อืมถ้ามันเป็นสีแบบชานม
มันจะ อ่าใช่ประมาณชานมอ่ะ
อ่า
มันจะมีน้ำเข้าไปผสม
ก็อย่างนี้ เราหาปั๊มเทียบได้ไหมล่ะแบบหรือมีปั๊มแบบว่าทดแทนไหมแบบที่ไม่ถ้าสมมติมันรั่วขึ้นมาจริงๆเงี้ยน้ำจะไม่เข้าเครื่องมันมีตัวนั้นไหม แบบน้ำไหลออกอย่างเดียว
อ่า มีมีมันเป็นรุ่นใหม่ของมันมันของ ที เอ็น ที รุ่นใหม่ที่เขาทำอะไรออกมามันจะ
อ่า
มันจะทำให้น้ำไม่ไหลเข้าข้างในละแต่คราวนี้ก็ต้องซื้อใหม่แต่คราวนี้ถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็สตาร์ทติดเครื่องอะไรไว้เอาออกไปขี่บ้าง เพราะเออมันจะได้ซีลตัวนี้มันจะได้ไม่ตายเพราะถ้าซีลตัวนี้มันจอดนานมันจะตายซีลน้ำอ่ะซีลวาล์วน้ำ
อ๋อก็คือยังไงก็ต้องเอาไปวิ่งบ้างนะฮะ
อ่าไปวิ่งมั่งพอไปจอดไว้เฉยมันพังหมด
อืม สรุปเราสมควรที่จะ ดูแลยังไงกับรถแบบนี้ที่แบบจอดเน้นจอดนะฮะ
เน้นจอดเหรอ
เออ
ดูแลเหรอ
ดูแลไง
ดูแลเบื้องต้นก็ ก็นั่นแหละถ้าไม่มีเวลาขี่เลยอย่างน้อยก็ต้องสตาร์ท สตาร์ทติดเครื่องไว้บ้างอาจจะ
อ่า ห้านาทีสิบนาที
อ่าห้านาทีสิบนาทีพอที่ให้
อาทิตย์หนึ่งสมควรวิ่งสักกี่ครั้ง
อาทิตย์หนึ่งควรจะวิ่งสักครั้งหนึ่งอย่างน้อยนะ
ก็สักห้าโลสิบโลใกล้ๆวนหน่อยขับเรื่อยๆก็ได้เนาะ
อ่าใช่ห้าโลสิบโลอ่า ขับไปซื้อกับข้าวไปซื้ออะไรเงี้ยเล่นๆไปไม่ต้อง
อ่า หนึ่งคือแบบอย่างอื่นด้วยแหละมันจะรวมมาถึงเรื่องแบตเตอรี่ใช่ไหมพี่
ใช่แบตเตอรี่ถ้าจอดไว้นานๆก็แบตก็จะเสื่อม
แบตเตอรี่ ก็หมด ไดสตาร์ทอ่ะ
อ่า
มันก็ลามมาเรื่อยๆแบตได
ใช่ <laughs> มันจะค่อยไปเรื่อย
สรุปคือรอบนี้เราเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะฮะ
ๆรอบนี้ก็มีน้ำมันเครื่องหกลิตร กรองน้ำมันเครื่อง ซีล
อ่า
ปั๊มน้ำ แล้วก็มีปั๊มติ๊กใต้ถัง
อ่าปั๊มติ๊กใต้ถังหัวเทียน
แล้วก็มีหัวเทียนสองหัวแล้วก็มีนี่ปลอกแฮนด์
อ๋อเออมีปลอกแฮนด์ด้วย
มีปลายแฮนด์
เออเอออันเนี้ย
ของเบเนลี่
ใช่เอ้ยนี่ของตรงรุ่นเลยนี่หว่า
อ่าแน่นอนนี่
เอ้ยเจ๋งเจ๋ง
มีคำว่าเบเนลี่
เออมีคำว่าเบเนลี่ด้วยเอ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ย เออลืมก็ถือว่าเตือนเตือนพวกเรากันเองที่เล่นเจ้า TNT300 หรือแบบตระกูลรถทั่วไปทุกชนิดแหละผมว่าถ้ารถมันจอดก็สมควรที่จะเอาออกไปวิ่งบ้างเนาะแบบว่า ให้มันแบบว่าเออเครื่องระบบเครื่องทุกอย่างได้ทำงานน้ำมันเครื่องได้เดินขึ้นลูกสูบนู่นนี่นั่นเนาะตามภาษาของรถ มันจะได้อยู่กับเรานานๆ อันนี้ฝากร้านหน่อยพี่
ฝากร้านด้วยครับงานสร้าง service ครับช่างแต้มกับช่างออฟครับ มีอะไรสอบถามมาได้ครับทาง KRENG Channel เลยฮะเราอยู่ใกล้ๆเราสามารถไปยกมาทำให้ได้ฮะถ้าทำได้ก็ บอกถามเราได้ครับเราจะแนะนำให้ทำเองจะได้ไม่ต้องเสียตังค์
โอเคครับ
ครับ
โอเคครับเอาละครับนะฮะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะฮะวันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆนะฮะของพวกเรา TNT300 นะครับผมก็เอามาฝากกันประมาณนี้แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย